เอาละครับบนเวทีกับคู่มวยชิงเดิมพัน10,000 บาทนะครับเจ้านาราฝ่ายแดงอินทรีดำน้ำเงิน นาแล้วครับดักด้วยแข้งขวาเลยครับ อินทรีดำ เจ้านาราเดินเปิดเกมแล้วแม่ตั้งหม้อต่อเลยครับประกาศข้อเดียวหุ่นเดียวกับลูกพี่เลยครับหมดดาบเรือเบตงเลยครับนี่ครับ ไม่หนีนะฮะยืนปักหลักรถกันเลย แค่ รูปร่างส่วนสูงไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับ เดินโยกเข้าหาตบด้วยหมัดแม่จะออกแข้งยังไม่ได้จังหวะครับเจ้านารา อินทรีดำหัวด้วยแข้งขวา ยังไม่โดนครับซ้ายหน้า พาไปที่ยอดอกเลยครับ เดินแย่มัดไว้ แข้งขวาสกัดไว้ แม่ก็ยังใช้ความยาวไว้เป็นประโยชน์อยู่ตอนนี้ อินทรีดำรวมในขวางหน้าเสียบเลยครับ เอาเลยครับตัวเล็กตีตัวใหญ่แล้ว เดิน หัวล่างไปทีครับนอก แม่ตบด้วยซ้ายแต่พยายามออกแข้งขวานี่ฮะตบซ้ายออกแข้งขวาครับเจ้านารา มีหลุดมีหลวมนะฮะอินทรีดำ ใหญ่มาไว้ตามด้วยแข้งขวาไม่โดนนะฮะ แม่มันสั้นกว่าครับ เนี่ยแย่ซ้ายไว้ แม่ชกตามคืนเลยครับ เตะซ้าย ต่อยซ้ายเตะขวานะ จานารานี่ครับแข้งขวาของอินทรีดำ ยืนใกล้ๆครับเนี่ยหลุดก็โดนสิครับ มีหลุดมีหลวมก็ต้องโดนโต้ฮะมีมันตามไปแข้งขวาหมดยกที่หนึ่ง
ยกที่สองครับ2-2กับช่วง5ยกครับ ฝ่ายแดงเจ้านาราฝ่ายน้ำเงิน เป็นทางด้านของอินทรีดำอบตกัน ได้ลอยนี้นะ ลอยท้อง เดินเข้าใส่เข้าหาเลย จะเจอนะครับก็ จะโต้ ก็ไม่ยอมนะครับอาวุธเจ้านาราออกอินทรีดำก็โต้นะอินทรีดำโต้ กาแทกนะโดนบังไม่ทันเดินเข้าใหม่ เจ้านารา อินทรีดำนั้นได้ลอยนิดๆนะ ได้ช่วงได้ลอย แต่ไม่เรียกว่าได้ลอย เดิน จานารา นายกดอกไม่วางนะทีมงานครับ ไม่วางวันนี้มากันเยอะนะแฟนมวย ยังติดการอยู่เจอกันบ้าง ก็ยังติดการนะครับ ยัง เดินหาจังหวะอยู่นะ อย่างรวดเร็วถูกคู่แล้วก็คู่นี้ ถึงเป็นการศึกษา1 บาทจะเป็นของไทย โอ้ ยก5 ยกนะครับยก5 ยก ครับ หมดยกแล้วครับหมดยกที่สอง
พักดื่มน้ำดื่มท่านะครับ บนเวทีก็มีวิธีการบนเวทีต่อเลยเชิญครับ
สนุกเลยครับโอ้โหแรกแล้วครับ แม่ ช้าแข้งเลยช้าแข้งเลย
แม่แรกครับ
นั่นแหละ
ไม่มีใครยอมใครแล้ว เจ้าของจานารา
แม่
แม่ปักหลักกันเลยนะครับจานาราฝ่ายแดงนะครับ
ดูสำคัญ
สีน้ำเงินอินทรีดำ
จะขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายเราจะขึ้นมา
เตะซ้ายขึ้นซ้าย
อาวุธนั้นแทงกันอาวุธนั้นสู้กันได้นะ
เอาละ จานาราตอนนี้มีหมัดมาเสริมแล้ว
เจอกัน
ตบบน
เดินล่างนะ
เจาะล่างครับ
ช้าแข้ง หายใจ จานา นายกดอมไม่วาง นะครับ ดูที่กัน ฝ่ายน้ำเงินนะครับอวตารศักดิ์
แม่แกล็อกแกเดินไปเรื่อยเลยครับ เนี่ย หัวหน้าดีทีครับจานารา คืนด้วยแข้งขวา อินทรีดำนี่ครับ แข้งแรกแข้งหมัดแรกหมัดนะครับ มาเลยมาแลกกันเลยครับ แย่ไว้ ออกแข้งขวา จานาราโอ้ปักศอกยังไม่โดนนะครับ ดักด้วยแข้งขวานี่ซ้ายหน้าครับ คืนด้วยแข้งขวาเหมือนกันเอาแข้งขวาคืน แม่โดนใจเลยครับ ตั้งศอกเข้าไปเลยครับ
ขวากับขวาตรงนี้
อินทรีดำก็ดักด้วยศอกเหมือนกัน ศอกมาศอกคืนเลยครับ เห็นทีท่าก็มีเดินมาเลยเพื่อนเดินมาเลยแย่มัดปักศอก ยังไม่โดนครับศอกของเจ้านารา เอาหัวใน หมดยกครับหมดยกที่สาม ไปกันต่อบนเวทีนะครับ อย่าลืมเปิดเกมเหมือนเดิมนะฮะเจ้านารา แม่ชกไป กินไปหัวไปสนุกไปเลยครับมีความสุขกับวิชาชีพครับเนี่ยครับเดินสามารถเลยครับเจ้านารา ฝากออกแข้งสวยๆก็อินทรีดำเลยครับ นี่ตบด้วยหมัดซ้ายตามด้วยแข้งขวา ขวาสกัดไว้อินทรีดำซ้ายหน้า แข้งมาแข้งพื้นเลยครับเวทีหน้ามีเดินมาเลยเพื่อน มาเลยมาแลกกันเลย มาแลกกันเลยครับ หนึ่งหมื่นบาทไปฝั่งไหน น่าติดตามเลยฮะเอ้า ลงในขึ้นบนแม่บนกับล่างนะ เนี่ยแข้งขวาของ อินทรีดำอ้าวขวาคืนเจ้านาราแย่ง แม่ขึ้นบนลงล่างเอาปักศอกมาทีนึงหน้าหงายไปเหมือนกันเจ้านารา เดินโยกเข้าหาใหม่ ตบด้วยหมัดออกแข้งขวาเตะคืนไม่โดนนะแย่มันไว้ซ้ายขวาเจ้านาราก็ตบด้วยซ้ายแข้งขวาโต้คืนด้วยแข้งขวาเหมือนกัน
อาวุธมากครับเดินอาวุธแล้ว
มา เดินไปเลยขึ้นลำตัว
อาวุธเยอะแล้วกัน
ไม่มีใครยอมใครเลยครับแบบนี้สนุกนะเนี่ยคนนี้มีถ้วยดูเดือดด้วยนะครับมาซัด ซัดเบียดเบียดคืนเบียดมา ล็อกใน ล็อกในทิ้งเด้งไปทีเด้งคืนนะ
สุดยอดเลย
ไม่มีใครยอมเสียเปรียบครับ ไปเลยเดินต่อตบเองตบซ้ายแข้งขวาหัวล่างจันราหัวคืนด้วยขวาเหมือนกัน อีกทีจับมาแล้วคนละทีคนละช็อตคนละดอก แม่มีโต้มีเถียงทุกครั้งนะเอ้าลงมา เดินต่อซ้ายหมัดซ้ายแม่โดนไป60คู่เลยครับ60คู่แม่ดูกระดานแสง
โอ้
หัวเวทีต่อเลยครับยกสุดท้าย10,000 บาทจะไปฝั่งไหน อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวอีก2 นาที ก็เป็นฝ่ายขยับเดินโยกเข้าหาเหมือนเดิมครับเจ้านารา ดักด้วยแข้งขวาและอินทรีดำ นี่ครับรางวัลถ้วยดูเดือดยังอยู่นะฮะไหวครูสวยก็ยังอยู่ แม่ปิดเกมแล้วแม่ใครจะคิดผิดใครจะคิดถูก น่าสนใจครับ แม่พี่เลี้ยงสั่งโบกนะ โบกเป็นระบบเวียนครบไปอีกแล้ว
ใช่เป็นตัวแทนนะ
เนี่ย
เดินมาสี่ยกแล้วยกนี้ ทีมงาน โบกแล้ว ดูนะครับเกมคู่นี้จะเป็นยังไงนะครับ โอ้ต่างคนต่างไม่พาวนะครับต่างคนต่างมั่นใจ ดูทัพชัยยังยิ้มปูดยิ้มผุดนะครับ ผู้ชนะก็คือทางด้านของ อินทรีดำอบต.สันนะครับเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ